โดยทั่วไปแล้ว เครื่องรางของขลังต่างๆนั้น มักจะได้รับการสร้างด้วยพิธีกรรมทางไสยศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็มีของขลังบางอย่างที่ถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ ซึ่งเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่ทั้งที่เกิดในกายคน ในสัตว์ ในพืช และในสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่น แร่ธาตุ อัญมณี เป็นต้น เรื่องราวความอาถรรพ์และที่มาของเครื่องรางของขลังที่คนส่วนใหญ่ที่เชื่อเรื่องโชคลางต่างรู้จักและพากันค้นหา อยากได้มาไว้ติดตัว และดิ้นรนอยากที่จะเป็นเจ้าของ เพื่อความโชคดี ความแคล้วคลาดปลอดภัย หนังเหนียว หรือเพียงเพื่อความเป็นสิริมงคล หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราเรียกของขลังเหล่านี้ว่าธาตุกายสิทธิ์ ซึ่งมีทั้งที่มีต้นกำเนิด การได้มาจากตัวคน จากพืช และจากสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย อันดับแรกมารู้จักของกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นในตัวคนกันก่อน สิ่งเหล่านั้นได้แก่ ลูกอัณฑะทองแดง ตับเหล็ก เคราทองแดง อากาศธาตุ และลูกกรอก ส่วนที่เกิดขึ้นในสัตว์ก็คือ ช้องหมูป่า เขี้ยวหมูตัน ฟันเสือกลวง หนังหน้าผากเสือโคร่ง งากำจัด เป็นต้น และสุดท้ายส่วนที่อยู่ในพืชหรือเกิดจากพืช นิยมเรียกว่าคด เช่น คดขนุน คดมะพร้าว บางครั้งก็เรียกเฉพาะเจาะจงลงไป เช่นเรียกว่ากะลาตาเดียว กะลามหาอุด หรือกะลาไม่มีตา พญางิ้วดำ เป็นต้น สำหรับวัตถุอาถรรพ์ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิต ก็มีอยู่เป็นจำนวนมากพอสมควร ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแร่ธาตุ อัญมณี ที่รู้จักกันดีก็คือเหล็กไหล เหล็กน้ำพี ปรอท คดหิน คดดินต่างๆ ในบรรดาเครื่องรางของขลังเหล่านี้ นักไสยศาสตร์เชื่อว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว ไม่ต้องปลุกเสกด้วยคาถาอาคมอะไร ก็นำมาใช้ได้ แต่ก็มีเหมือนกันที่มักจะนำมาลงคาถาอาคมกำกับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเพิ่มพูนความเข้มขลังให้เป็นทวีคูณ อันดับแรกคือช้องหมูป่า มีความเชื่อที่มาแตกต่างกันออกไป บางก็เชื่อว่าช้องหมูป่าเป็นเส้นขนพิเศษของหมูป่า ที่ขึ้นอยู่บริเวณตัวของหมูป่า โดยเฉพาะบริเวณหัว หรือระหว่างคิ้วของมัน มีความยาวเป็นพิเศษ นักไสยศาสตร์เชื่อกันว่าเป็นของขลังชนิดหนึ่ง ที่มีอิทธิฤทธิ์ด้านคงกระพันมหาอุด ส่วนอีกกลุ่มก็เชื่อว่าช้องหมูป่า คือขนที่ยาวเป็นพิเศษของหมูป่า โดยเฉพาะหมูโทน ซึ่งหมายถึงหมูตัวผู้ที่ชอบหากินอยู่ตัวเดียวอย่างทรนง มันจะมีขนเหนือสันหลังขึ้นมาถึงโหนกคอที่ยาวเป็นพิเศษเหมือนหางเปียย้อยลงมาตรงหน้าผากยาวจนถึงปากของมัน หมูป่าจะคาบช้องของมันเอาไว้ตลอดเวลา โดยพันเอาไว้กับเขี้ยวด้านหนึ่งเชื่อกันว่าช้องหมูป่าแบบนี้มีความคงกระพันมหาอุดคุ้มครองทั้งหมูที่เป็นเจ้าของและคนที่มีช้องหมูป่าไว้ครอบครอง และความเชื่อของกลุ่มหลังสุดนี้พิสดารน่าสนใจมากพอสมควรครับก็คือเชื่อกันว่าช้องหมูป่านั้นเป็นขนที่ขึ้นบริเวณลูกอัณฑะของหมูป่าหรืออาจจะเรียกว่าขนเพชรของหมูป่าก็น่าจะได้ จัดเป็นขนที่มีลักษณะพิเศษเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหมูป่าโทนที่ชอบออกหากินตัวเดียวไม่เกรงกลัวใคร จะใช้ปากและฟัน เลียแล้วก็กัดขนของมันไว้ในปากตวัดและเคี้ยวด้วยน้ำลาย จนขนทั้งหมดรวมตัวกันเป็นวงหรือขมวดเป็นกลมคล้ายวงแหวน หมูป่าจะรักษาขนนี้ไว้ในปากตลอดเวลาไม่ว่ามันจะกินอะไรมันก็จะซ่อนไว้ในปากได้อย่างประหลาด หมูป่าตัวนั้นจะมีความอยู่ยงคงกระพันเป็นมหาอุดอยู่ตลอดเวลาที่มีขนนั้นอยู่ในปาก ลูกกระสุนปืนจากนายพรานจะไม่สามารถทำอะไรมันได้ ดังนั้นพรานป่าหรือว่านักล่าทางไสยศาสตร์จะต้องคอยติดตามหมูตัวที่ต้องการไปคอยจนกว่ามันจะกินน้ำซึ่งตอนที่มันกินน้ำนี่เองที่หมูป่าจะคายขนหรือช้องหมูป่าออกมาวางไว้บนโขดหินบ้างขอนไม้บ้างเพื่อให้มันกินน้ำได้อย่างสะดวก ทีนี้พอมันคายช้องหมูป่าออกมาแล้วนายพรานก็จะยิงหมูตัวนั้นได้แล้วจึงค่อยไปเก็บเอาช้องหมูป่าเอามาเป็นเครื่องรางของขลังติดตัวกันไปเชื่อกันว่าจะทำให้ปืนยิงไม่ออกหรือยิงไม่เข้าแต่ก็ต้องพกติดตัวไว้ตลอดจะวางห่างแค่คืบแค่ศอกไม่ได้เพราะจะไม่สามารถคุ้มครองป้องกันภัยอะไรได้ อันดับต่อมาครับเรียกว่าเขี้ยวหมูตัน ซึ่งหมูป่าเพศผู้ตัวใดเนี่ยที่มีเขี้ยวตันตั้งแต่โคนเขี้ยวถึงปลายเขี้ยวจะยิงไม่ออกหรือยิงไม่เข้า ทีนี้พอมันตายด้วยความชราใครไปพบเข้าก็ดึงออกจากกรามได้ใช้เป็นเครื่องรางป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ดี ต่อไปครับคือเดือยงูเหลือมเป็นของที่มีอาถรรพ์ในตัวเองเรียกว่าเป็นของวิเศษคนโบราณได้กล่าวขานจวบจนถึงปัจจุบันว่าเดือยพญางูเหลือมเป็นของอาถรรพ์ที่มีอานุภาพที่เร้นลับศักดิ์สิทธิ์เป็นของวิเศษ ผู้ใดมีไว้ครอบครองจะมีโชคมีลาภเข้ามาโดยตลอดชีวิตจะรุ่งเรืองทำมาค้าขายหากินง่ายขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งตามธรรมชาตินั้นพญางูเหลือมจะมีเฉพาะเพศผู้และมีอายุมากเท่านั้นถึงจะมีเดือย นับว่าเป็นของที่ทรงคุณค่าหรือวิเศษยิ่งนัก โดยธรรมชาติงูทั่วไปจะต้องเลื้อยออกไปหากินแต่พญางูเหลือมที่มีอายุมากจะไม่ออกไปหากินเหมือนงูทั่วไป แต่จะออกเดินทางหาอาณาเขตในการนอนรอเหยื่อเมื่อพญางูเหลือมหิวอาหารจะมีเดือยงอกออกมาแถวๆใกล้กับรูถ่ายของเสียโดยที่มันจะใช้เดือยนี้เป็นวงอาณาเขตของวงกลมรอบๆที่มันนอนอยู่ ในวงอาณาเขตนั้นถ้าสัตว์ตัวใดหลงเดินเข้ามาก็อย่าหวังว่าจะได้เดินออกไปอีกเหมือนโดนคาถาต้องมนต์สะกดงงงวยสัตว์เหล่านั้นจะเดินไปให้พญางูเหลือมกินแบบสบายๆแม้แต่งูตัวเมียก็จะเดินเข้ามาให้ผสมพันธุ์อยู่ไม่ขาด งูเหลือมนั้นเป็นงูชนิดเดียวที่มีเดือยซึ่งก็จะมีเฉพาะงูตัวผู้ที่แก่แล้วเท่านั้นด้วยเหตุนี้ตำราโบราณจึงบอกว่าเป็นของดีที่วิเศษในตัว แต่การที่จะเอามานั้นจะต้องเลือกเอาเฉพาะตัวที่มันตายพรายคือแก่ตายหรือตายโหงคือมีอุบัติเหตุเช่นไฟป่าคลอกตายเป็นต้นถึงจะมีความขลังไม่ใช่ว่าไปจับมันมาฆ่าแล้วเอาเดือยออกมา เนื่องจากว่าเดือยงูเหลือมนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับอุ้งตีนไก่ จะมีความแตกต่างกันอยู่เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น ถ้าเป็นอุ้งตีนไก่แล้วพอทุกส่วนมันแห้งสนิท หนังที่อุ้งตีนมันจะเหี่ยวแห้ง ยุบติดกับกระดูกไก่แนบกันสนิท แทบจะแกะออกไม่ได้ถ้าเจอแบบนี้แสดงว่าเป็นของปลอม แต่ถ้าเป็นเดือยงูเหลือมแท้ๆ ที่โคนเล็บจะมีเนื้อเป็นก้อนเกาะกันแน่นถึงแม้ว่าจะผ่านการตากแห้งมาเป็นเวลานานก็ตามมันก็จะไม่ยุบแห้งติดกับกระดูก เล็บจะแข็งปลายยาวแหลมบางเดือยจะโค้งยาวมากมันขึ้นอยู่กับว่างูเหลือมจะต้องมีตัวขนาดใหญ่มหึมาและกรงอุ้งเล็บของงูเหลือมนี้จะไม่หลุดออกจากกระดูกมันจะฝังอยู่อย่างเหนียวแน่นมาก สรรพคุณของเดือยงูเหลือมนั้นหลายคนเชื่อว่าจะดีในด้านเสี่ยงโชคซึ่งตามคำโบราณบอกว่าจะช่วยสะกดคนที่เล่นพนันกับเราแต่ก็มีข้อแม้ว่าอย่าลุกถ้าลุกก็คือเลิกเล่นได้เลย นอกจากนี้ยังเชื่อว่าดีในด้านทำมาหากินมีโชคลาภค้าขายดีเหมาะแก่งานธุรกิจมีลูกค้าเข้ามาหาเองเหมือนเหยื่อที่เดินเข้ามาให้งูเหลือมกินเองตามสบาย และบางกลุ่มก็เชื่อว่ามีดีในด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมีเสน่ห์ในกายดึงดูดเพศตรงข้าม เช่นเดียวกับที่งูตัวเมียเข้ามาให้พญางูผสมพันธุ์ไม่ขาดนั่นเอง เครื่องรางของขลังอันดับต่อมาครับเรียกว่าตับเหล็ก ซึ่งทางภาคกลางและภาคเหนือจะเรียกว่าตับทองแดง เล่ากันว่าตับเหล็กหรือตับทองแดงนี้จะไม่ไหม้ไฟก็คือศพของคนที่มีตับเหล็กนี้ตับจะไม่ไหม้ไฟจะเหลือตับเหล็กไว้ให้ถือเป็นของขลังชนิดหนึ่ง ตับเหล็กหรือเคราทองแดงนี้เชื่อกันว่าเป็นของขลังที่สามารถเกิดขึ้นกับร่างกายคนที่มีอาคมแก่กล้ามีคาถาอาคมเสกว่านยากินเป็นประจำทำให้ตับเป็นเหล็กหรือเคราเป็นทองแดงใช้มีดโกนไม่เข้าก็มีแต่ส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นเองได้ แต่ไม่ได้มีหรือเกิดขึ้นได้กับทุกคน นานๆจึงจะพบเห็นกันสักทีหนึ่งครับ อันดับต่อมาเรียกว่างากำจัด เป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ได้ยินกันบ่อยๆ แต่เป็นของที่หายากมากๆ งากำจัดนี้หมายถึงงาช้างที่หักคาต้นไม้ เป็นงาของช้างตกมันหรือช้างเกเร อารมณ์ร้าย และมีฤทธิ์เดชมาก เมื่ออาละวาดหนักเข้า ก็จะเอางาของตัวเองแทงต้นไม้ใหญ่จนงาหักคาต้นไม้ คนที่ไปพบเข้าก็จะนำเอามาเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่ามีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจที่จะปกป้องได้ในทุกหนทาง แต่ต้องระวังให้ดีเพราะมีของปลอมมาก จนหาของจริงไม่เจอ ส่วนใหญ่แล้วหากได้งากำจัดมา คนก็มักจะนำไปให้อาจารย์ที่มีวิชาอาคมขลัง แกะเป็นเครื่องรางของขลัง ที่นิยมทำก็คือทำเป็นด้ามมีดหมอ อันดับต่อมาคืองาช้างน้ำ มีลักษณะคล้ายเขี้ยวเสือแต่เล็กกว่า สำหรับช้างน้ำนั้นถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งตำนานป่าหิมพานต์ เช่นเดียวกับมักกะลีผล ซึ่งอยู่อีกมิติหนึ่งที่ซ้อนกันอยู่กับโลกมนุษย์ เรื่องราวเกี่ยวกับป่าหิมพานต์นั้น แม้แต่ในพระไตรปิฎกก็ยังกล่าวถึง ถือเป็นการยืนยันอย่างแจ้งชัด อีกทั้งพระป่าสายกรรมฐาน ที่ท่านได้ญาณทิพจักษุหลายรูป ก็ยืนยันว่ามีจริงๆ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับที่นักเล่นของทนสิทธิ์ตั้งแต่อดีตโบราณกาลมาจนถึงในปัจจุบันจึงได้กล่าวถึง ความวิเศษ ความล้ำเลิศของงาช้างน้ำ อันมีการได้มาแบบลี้ลับพิสดาร เป็นเรื่องของบุญวาสนาที่เกี่ยวพันกันมาแต่ปางก่อน สำหรับช้างน้ำนั้นมีลักษณะเหมือนกับช้างย่อส่วนหรือช้างจิ๋ว เกิดอยู่ในป่าหิมพานต์ ผู้ที่จะมีโอกาสได้พบเห็นตัวจริงด้วยตาเนื้อนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มั่นคงในศีล มีบุญญาฤทธิ์สูงส่ง เขาถึงจะมาปรากฏตัวให้เห็น มักจะเป็นบริเวณป่าลึกที่เต็มไปด้วยความอาถรรพ์ต่างๆ ห่างไกลจากผู้คนมาก สำหรับอานุภาพของงาช้างน้ำนั้น เชื่อกันว่าดีเด่นทางด้านอำนาจราชศักดิ์ สยบศัตรู เมตตามหานิยม เสริมดวง กลับร้ายกลายเป็นดี มหาสิทธิโชค โภคทรัพย์ มหาอุดคงกระพัน กันไฟ กันฟ้า แคล้วคลาด ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ อสรพิษร้ายทุกชนิด ผู้ใดมีวาสนาได้ครอบครอง จะประสบพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป กระดูกงูเหลือม เป็นกระดูกที่ได้จากการปล่อยงูที่ตายให้เน่าเปื่อยจนแห้งเหลือแต่กระดูก แล้วนำเอากระดูกสันหลังมาร้อยด้วยเชือก ทำสายรัดเอว เชื่อกันว่างูเหลือมเป็นราชาของงูมาก่อน จึงใช้ป้องกันพวกงูพิษและแก้เจ็บหลังได้ด้วย เคงเป็นเหล็ก เคงเป็นรังปลวกชนิดหนึ่งอยู่ตามต้นไม้ เช่นต้นมะพร้าว ตัวเล็กกว่าปลวกธรรมดา ก้นสีเหลืองอ่อน ใช้เลี้ยงนกคุ้มได้ดี จะด้วยสาเหตุใดก็บอกไม่ได้ เคงล้างหรือเคงที่ไม่มีตัวปลวกแล้วบางส่วนจะกลายเป็นเหล็ก ยังคงสภาพมีรูเล็กๆ เป็นทางเดินของปลวกอยู่ เป็นสิ่งของที่หายากมาก เชื่อกันว่าใช้เป็นเครื่องรางป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ คดยอดคงกระพัน คดมีลักษณะเหมือนหิน เช่น คดขนุนและคดมะพร้าว แต่ที่มีผู้ต้องการมากที่สุดคือคดขนุนที่กลายเป็นหิน ซึ่งจะให้คุณทั้งด้านความคงกระพัน แคล้วคลาด และเมตตามหานิยม ปัจจุบันมีผู้ทำของปลอมออกมา โดยเอาหินเอากรวดสวยๆมาเจียระไน ตกแต่งเป็นคดเพื่อหลอกขายกันก็มี อันดับต่อมา เพชรหน้าทั่ง ลักษณะคล้ายตะกั่วผสมอลูมิเนียมอยู่ในก้อนหิน เมื่อแตกหินออกมีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอก หกเหลี่ยม มีขนาดและลักษณะเหมือนกันทุกอัน ใช้ทำหัวแหวนป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ เห็ดเป็นหิน บอกไม่ได้ว่าเป็นเห็ดชนิดใด แข็งเหมือนหิน แต่ยังคงสภาพของเห็ดเหมือนเดิม นำมาผูกแขวนสะเอวหรือแขวนคอป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ กาฝากรัก เป็นกาฝากที่เกิดตามกิ่งไม้รัก ที่ใช้ยางลงรักปิดทอง ชอบขึ้นริมลำคลอง ยางเป็นพิษ นกไม่กล้าจับเกาะ กาฝากรักจึงหายาก นำมาทำเป็นลูกประคำร้อยติดกับสร้อยคอ ผู้ชายนิยมทำเป็นอวัยวะเพศชายแขวนสะเอว เป็นมหาเสน่ห์ สตรีเพศหลงรัก ผู้หญิงทำเป็นอวัยวะเพศหญิง แขวนสะเอว หรือบรรจุในกระเป๋าใส่ธนบัตร ขายสินค้าได้คล่อง แม่ค้านิยมกันมาก ลูกค้าติดอกติดใจ ผู้ชายหลงรัก สามีไม่ทอดทิ้ง กาฝากมะยม มักแขวนคู่กับกาฝากรัก ทำให้คนที่พบเห็นเกิดความนิยมชมชอบ และยังเปรียบเสมือนยมทัณฑ์ อันเป็นไม้อาญาสิทธิ์ของพยม ภูตผีปีศาจเกรงกลัว ศัตรูทำร้ายมิได้ เขอหรือขื่อผี เป็นกิ่งไม้จากต้นเดียวกัน แตกง่ามแล้วกลับไปทาบติดเป็นอันเดียวกัน ใช้ติดที่ประตูบ้านเรือน ผีทุกประเภทไม่กล้าขึ้นเรือน ถ้าผูกแขวนกับตัว ผีก็กลัวไม่กล้าหลอกหลอน อากาศธาตุหรือฟันอาถรรพ์ของขลังที่หายากอีกอย่างหนึ่ง อากาศธาตุหมายถึงฟันคนที่ขึ้นอยู่บนเพดานปาก แทนที่จะขึ้นอยู่บนเหงือกเหมือนคนปกติทั่วไป ใครมีฟันแบบนี้ย่อมคงทนต่ออาวุธทั้งปวง ฟันบนเพดานปากนี้จะขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อขึ้นมาแล้วจะไม่ผุกร่อนเหมือนซี่อื่นๆ จะมีความคงทนและอยู่กับเจ้าของไปตลอด และห้ามบอกใคร เพราะอาจจะโดนทุบและยึดฟันไปทำของขลังได้ ผมผีช่อ เกิดจากผมของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนมากจะเกิดขึ้นตรงเหนือท้ายทอย ผมจะช่อกันเอง หวีไม่ไป ตัดไม่ออก มักปล่อยให้ยาวไปข้างหลังคล้ายเปีย หนังจันแก้ว ซึ่งเป็นนายหนังตะลุง เกิดผมผีช่อ จึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าหนังสามเปีย ผมผีช่อมักจะหลุดออกจากหนังศีรษะเอง บางคนติดไปตลอดชีวิต เวลาตายถ้าไม่นอนตายทับผมผีช่อ จะเผาไฟไม่ไหม้ ผมผีช่อใช้บรรจุในถุงผ้าขาว ใช้แขวนคอป้องกันเวทมนต์ ภูตผีปีศาจ และศาสตราวุธต่างๆได้ ผมผีพรายได้จากผมของผู้หญิงที่คลอดลูกติดถึงตาย ที่เรียกกันว่าตายพรายทั้งกลม ใช้บรรจุในด้ามดาบ ด้ามมีด ด้ามพร้า จะทำให้อาวุธเหล่านี้มีอิทธิฤทธิ์ ใช้สังหารคู่ต่อสู้ที่มีเครื่องรางของขลัง มีเวทมนต์คาถาได้ ลูกกรอก เป็นทารกที่อยู่ในท้องแม่นานผิดปกติ ตัวเล็กขนาดเท่าปลายแขน ตายในท้องแม่คลอดออกมาเรียกว่าลูกกรอก ครอบครัวที่ได้ลูกกรอกถือว่าเป็นโชคลาภสำคัญ จะห่อด้วยผ้าขาว วางบนพาน แล้ววางบนหิ้งอีกที ให้กินเครื่องเซ่นวันละสามเวลา มีเครื่องประดับการแขวนผูกไว้บนหิ้ง ลูกกรอกจะให้ฝันบอกเหตุการณ์ได้ล่วงหน้า ป้องกันโจรขึ้นบ้าน เข้าทรงพ่อหรือแม่ บอกยารักษาคนป่วยได้ บางทีก็ยังบอกเลขบอกหวยจนถูกรางวัล พ่อแม่มีฐานะดีขึ้น ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นความเชื่อที่เล่าสืบกันต่อมานะครับ หลายๆคนเชื่อและค้นหาเพื่อจะมีไว้ครอบครอง ซึ่งจริงๆแล้วยังมีเรื่องราวของขลังอีกมากมาย ที่ไม่ได้นำมาเล่าในวันนี้ ตามความเชื่อของคนไทยที่เชื่อเรื่องโชคลางของขลังทั่วไป ส่วนใครที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นความรู้แปลกใหม่ที่นำมาแบ่งปันกัน ของแบบนี้ใครได้เจอกับตัวเองถึงจะเชื่อ ใครไม่เจอก็คงจะเชื่อยากครับ